สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม อาร์ โอ วี ก็ในวันนี้ผมก็จะพามาดูตัวนี้ครับมันอัปเดตเห็นไหม เซฟิส ผมนึกว่ามันคือ skin ของตัวมันนะ แต่ว่ามันมันเนี่ยมันเปลี่ยนใหม่เลยอย่างเท่เลยอ่ะโอ้โหผมโคตรชอบเลยอะท่านผู้ชม อือหือ ดูดิ หืมอย่างเท่ โอเคนั่นเดี๋ยวเราไปเล่นตัวนี้กันเลยว่ามันจะเท่ขนาดไหน เดี๋ยวผมจะเล่นในโหมดสามสามนะ ไม่รู้ว่าผมตอนนี้ประมาณตอนนี้เช้าอยู่นะ ผมไม่รู้ว่ามีคนตื่นยังเดี๋ยวแต่ไม่รู้เหมือนกันนะ กดไป เอ้า อุ้ย มีคนตื่นแล้วอย่างนั้นนะเหรอ ผมก็กดไปแล้วนะ โอเค อย่ามีใครแย่งเซฟิสนะครับ เฮ้ยมันไม่รีบกดวะเนี่ย โอ้ย กดช้าจริงๆเลย โอ้โอเคกดแล้วผมก็จะเล่นเซฟลิชนะครับผมแบบเท่ๆเซฟิสที่แบบเหมือน skin อะเหมือน skin มันอะโอ้โหอย่างเท่เลยนะคือก็ภาพมันโคตร lag เลยไม่รู้ทำไม lag นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราก็จะกดยืนยันไปเลยละกันนะ โอเคที่ผมก็ไม่มีแท้งเฮ้ยแท้งไอตัวนี้ไงไอตัวข้างล่างใช่แท้งหรือเปล่าไม่รู้นะก็ตัวมันอัปเดตนะ มันก็เลยดูเท่ขึ้นนะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่มันเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ ผมก็ เออเล่นเป็นเซฟลิสแบบเท่ๆเลยนะครับ ผมท่านผู้ชมโอ้เทวนาก็อัปเดตเหมือนกันนะครับ ตัวมันเท่ขึ้นนะ ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ จังหวะนี้ ตอนนี้ตัวของในเกม อาร์ วี เนี่ย เริ่มแบบ เริ่มแตกต่างจาก เอ่อสมัยเก่าแล้วนะ สมัยเก่าก็ประมาณเหมือนไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะ ก็เท่ประมาณหนึ่งนะสำหรับเรา แต่ว่าอันนี้มันอัปเดตมันก็เลยเท่ไงอุ้ยตัวฝั่งนั้นมีอันเลนว่ะ น่ากลัวนะอันเลนน่ะ ผมน่าจะสู้ไม่ได้นะอันเลนนะนะ เพราะว่าอันเลนมันแบบมันโหดมากเลยนะสำหรับ late game หรือ ก็เดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่เริ่มกันเลยโอเค ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับท่านผู้ชมภาพก็จะแหลกๆเหมือนเดิมนะครับผมทำคลิปในห้องไงเรา ดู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 อย่างเท่เลยนะตัวของมันดูดูเวลาฟันเห็นไหมเป็นสีน้ำเงินเลยไปดูไปดู skill ของมันนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยคนนี้มาเอาอุตส่าห์ผมอุตส่าห์จะเอา blue แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก โอ้ยก็มาดีเราจะแย่ง blue เขานะครับท่านผู้ชมที่ทุกท่าน เอ้ยเราได้เราได้เราได้เอ้ยอุ้ยอุ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรนใจเย็นใจเย็นข้าบอกแล้วว่ามันโหดนะไอ้เจ้าอันเลนอ่ะนะไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอกอันเลนเนี่ยคือว่าเป็นตัวที่โคตรจะแรงเลิศแรงเอาเรื่องเอ้ยโอ้ยไม่ได้จะกด skill นี้จะกด skill เออ skill สองเหมือนมันโคตรจะ lag อ่ะไอ้นี่มันมากวนมันมากวนประสาททำไมล่ะเนี่ยโอ้ย มาฟาร์มไม่ได้มากวนภาษาซะหน่อย เฮ้ยปุ้ง ปังปังปัง โอเคได้หนึ่งคิว ขอตัวฟาร์มก่อนลากันนะครับ แย่งป่ายเลยตัวนี้ออกไปดิ ไม่มาแย่งผมอ่ะผมก็ไม่ได้เนี่ยเนี่ยไม่ชอบเพื่อนแบบนี้เลยเพื่อนที่มาแย่งป่าอะไรประมาณนี้ นะ โอเคไม่มีสติกเกอร์อย่างนั้นนะหรือเพื่อน เทวนาสมันมาแล้ว ข้ามาช่วยแล้วเพื่อนช่วยแล้วเพื่อนสองตัวเลยเพื่อนสองตัวเลยเพื่อนสองตัวสองตัวสองตัวโอเค ผมฆ่าได้ตัวเดียวนะผมเป็นคนที่เล่นเซฟลิชเก่งแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะปัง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  โอ้โหว้าวก็แรงบุชปังเข้าไป เฮ้ยหนึ่งหนึ่งอ๋อเพื่อนเอาหัวเพื่อนเอาหัวเพื่อนสู้ได้เหรอเพื่อนเฮ้ย สวยแล้ว เฮ้ยเอาไหมอย่าให้ผมสู้แบบเลือดน้อยไหม ไม่เอาดีกว่าอย่าไปห้าวดีกว่านะตายแน่นอน คือปุบปับปุบปับปุบปับ โอ้ตัดไปตอนที่เลเวลเยอะกันเลยนะครับผมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยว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  อ่ะอย่างนี้ต้องบวกเลยใช่ไหมท่านผู้ชม บวกเลยนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับบวกเลยนะครับผม ฮึบปุบปับปุบปังปัง ปังก็มาดิได้คิวทุกคิวครับผมอือหือเหมือนเก่งอ่ะก็มาดิเอ้ย skill ulti ไม่มีด้วยสวยแล้วไม่น่าเข้าเลยเฮ้ยแต่เข้าได้ว่ะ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 ปังโอ้โหอย่ามาโดน double kill อย่ามาโดน double kill โอ้ภาพโคตรไหลอือหือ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 ปัง shutdown ไปดี โอเค อุ้ยมันชนะได้แบบสวยงามมากเลยอ่ะคือแบบผมโหดมากคือตอนตอนนี้น่ะนะ คือไอ้เจ้าเซฟิสมันโหยผมเลือดน้อยว่ะเอาไหมทุกคนเลือดน้อยไม่เอาไม่เอา เฮ้ยสู้แล้ว ขอกลับบ้านไปเติมเลือดก่อนนะครับเฮ้ยมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนย่า ย่าดิเอ้ยไม่เทวนาถเอาเหรอเทวนาถเทวนาถเทวนาถกลัวนะถ้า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 ระยะประชิดเนี่ยถือว่าไก่กามากๆสำหรับเทวนาถโอ้โหตีไม่เข้าอ่ะดีก็มาดิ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  โอ้โหเสียงผมค่อนข้างแหบนะครับท่านผู้ชมผมค่อนข้างเป็นไข้นะจังหวะนี้ผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะแต่ก็ต้องทำนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเอาเหรอเหมือนเหมือนเหมือนอะไรอ่ะเหมือนอะไรอ่ะเพื่อนยาก แพ้ซะข้าก็จะตีป้อมเจ้าอ่ะนะเออ ตีป้อมไม่มีใครเอาลงอ่ะนะครับโอ้ยโอ้ย ป้องป้อง อือหือ อือหือฆ่าคาป้อมก็เอาฆ่าคาป้อมก็เอา แล้วก็ปิดฉากไปด้วยแบบสวยงามนะครับผม โอเค ใครอยากหนึ่งหนึ่งผมก็ได้นะมีแต่คนอยากหนึ่งหนึ่งกับผม ผมไม่รู้นะว่าเขาชื่ออะไร แล้วไม่รู้ว่าจะเอาเลขห้องมาจากไหนนะครับ แต่ผมไม่ได้ไลฟ์สดไงผมไม่รู้ไงผมไลฟ์สด อ๋อช่วงนี้ผมไม่อยากไลฟ์สดเท่าไหร่นะ อืมเพราะว่าบ้านผมมันยากอยู่แล้วผมก็เป็นไข้ด้วยได้ครับผม โอเค โอเคเซฟิตเป็น เอ็ม วี พี อย่างเท่อะครับผม โอ้โห ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมกับชิลิวด้วยนะครับ บ๊ายบาย ถ้าใครอยากเล่นเซฟิตก็ไปเล่นได้นะ เพราะว่าตอนนี้มันอัปเดตแล้ว โอ้ย ผมแนะนำให้เล่นเซฟิตเลยตอนนี้คือโหดจะจัดเลยนะ โหดมากนะครับ